เอาแม่ แม่มาได้ไงเนี่ย
ลูก ลูกซื้อบ้านใหม่ไม่ใช่เหรอ อยากจะมาดูบ้านใหม่ของลูกเป็นยังไงบ้าง
แม่อยู่บ้านนอกก็สบายอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ จะมาทำไมเนี่ย
แม่คะ ไปเข้าบ้านกันก่อนค่ะ
แม่ เท้าแม่สกปรกมากเลย ดูสิพื้นในบ้านสกปรกหมดแล้วเนี่ย เอาถุงนี้ไปคลุมเท้าไป
มันจะเกินไปแล้วนะเชน ไปค่ะแม่ เข้าไปนั่งก่อน แม่นั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูไปเอาน้ำมาให้
จ้า จ้า
แม่ นี่แม่ก็เห็นบ้านแล้วนี่ ทำไมยังไม่กลับไปอ่ะ
จริงๆแล้ว ที่แม่มาวันนี้ เพราะว่าที่บ้านฝนตกหนัก แถวบ้านแม่น้ำท่วมเข้าไปในบ้านซึมมาเต็มบ้านหลังคาก็รั่ว แม่ก็อยากจะมารบกวนอยู่กับลูกสักพักได้ไหม
ไม่ดีกว่าแม่ แม่ดูสิ บ้านผมก็เพิ่งตกแต่งใหม่ แม่มาอยู่ด้วยเดี๋ยวก็เลอะหมด อีกอย่าง ของตกแต่งในบ้านก็แพงๆทั้งนั้น แล้วถ้าแม่ไม่ระวังทำเสียเนี่ย จะทำไง แม่รีบๆกลับไปเถอะ
แม่ขออยู่ก่อนนะลูก
ก็บอกแล้วไงไม่ได้แม่ แม่กลับไปเถอะ
เดี๋ยวก่อนค่ะแม่ แม่ไม่ต้องกลับไปแล้วนะคะ อยู่ด้วยกันที่นี่แหละค่ะ พี่บอกว่าของตกแต่งในบ้านราคาแพงใช่ไหม เลยไม่อยากให้แม่อยู่ที่นี่ ได้ ถ้าพี่ไม่อยากให้แม่อยู่ที่นี่ พี่ก็จ่ายค่าเช่า9 เดือนให้แม่ และจ่ายค่าเลี้ยงดูที่แม่เลี้ยงดูพี่มา20 กว่าปี ให้แม่ด้วย
ค่าเช่าอะไร9 เดือนของคุณเนี่ย
ก็ค่าเช่าที่คุณอยู่ในท้องแม่9 เดือนไง9 เดือน 9 เดือนแห่งความรัก ความผูกพัน ความห่วงใยที่แม่คนนึงมีต่อลูก แม่ต้องเจ็บปวดทรมานแสนสาหัสในวันคลอดลูก พี่จ่ายค่าเช่าให้แม่หรือยัง ไปค่ะแม่นั่งก่อน แม่คะ บางทีพี่เชนเขาพูดอะไรเขาก็ไม่ได้ใช้สมองคิด แม่อย่าไปถือสาเขาเลยนะคะ
จ้ะไม่ถือสาจ้ะ แม่ขอบใจลูกมากนะที่ไม่รังเกียจแม่
แม่คะ หนูแต่งงานกับพี่เชน หนูก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ แม่ก็เปรียบเสมือนแม่หนูอีกคนนึง แม่อย่าคิดมากนะคะ ต่อไปแม่ก็มาอยู่ที่นี่กับพวกเราเนี่ยแหละ แม่ต้องการหรือว่าอยากได้อะไรแม่ก็บอกหนูได้นะคะ
แม่ไม่ต้องการอะไรเลยลูก ขอให้ครอบครัวของลูกมีความสุขแม่ก็พอใจแล้วนะลูก
พี่จะยืนซื่อทำไมเนี่ยรีบมาขอโทษแม่สิ
แม่ครับ แม่ไม่ต้องไปไหนแล้วล่ะครับ อยู่กับพวกเรานี่แหละ แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ